กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนลิเดียอันอุดมสมบูรณ์ด้วยแม่น้ำและทุ่งหญ้า มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าอารักเน่ เธอไม่ได้เกิดในตระกูลสูงศักดิ์หรือมีเลือดกษัตริย์ พ่อของเธอเป็นเพียงช่างย้อมสีม่วงจากหอยทากทะเล แม่เป็นหญิงบ้านนาผู้เรียบง่าย แต่สิ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดังไปไกล คือความสามารถในการทอผ้าและปักลวดลาย เธอเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่เล็ก นิ้วมือของอารักเน่เคลื่อนไหวบนกี่อย่างอ่อนช้อย ราวกับบรรเลงพิณ ทุกเส้นด้ายที่เธอสอด ทุกเงาของสีที่เธอเลือก ทำให้ผืนผ้าที่ออกมาราวกับมีชีวิต ไม่นานนักชื่อเสียงของอารักเน่ก็แผ่กว้าง มีผู้คนจากเมืองต่างๆ เดินทางมาชมผลงาน บางคนไม่ได้ตั้งใจมาซื้อ แต่เพียงเพื่อได้มองผืนผ้าที่เธอสร้างด้วยตา เธอจึงเป็นที่กล่าวขานว่า งานทอของอารักเน่งดงามยิ่งกว่างานฝีมือของมนุษย์ ราวกับเทพีอาธีน่าเองเป็นผู้ชี้นำ แต่คำชมเหล่านี้กลับเป็นดาบสองคม เพราะเมื่อได้ยินบ่อยครั้ง อารักเน่ก็เริ่มเชื่อว่าตนเหนือกว่าเทพี ครั้งหนึ่งเมื่อมีหญิงสาวชาวบ้านเอ่ยว่า ฝีมือของเจ้าช่างงดงาม ราวกับเทพีอาธีน่าเลยทีเดียว อารักเน่กลับตอบอย่างไม่ลังเล ราวกับงั้นเหรอ ไม่หรอก ข้าดีกว่านางเสียอีก ถ้าเทพีอาธีน่าคิดว่าตนเก่งนัก ก็มาลองแข่งกับข้าดูเถิด เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเธอก้องไปทั่วห้องทอ หลายคนที่ได้ยินต่างหน้าซีดเผือด เพราะทุกคนรู้ดีว่าการท้าทายเทพเจ้าไม่เคยมีจุดจบที่ดี ไม่นานหลังจากนั้น หญิงชราคู่หนึ่งก็ปรากฏกาย นางเดินเข้ามาในบ้านเล็กๆ ของอารักเน่ ใบหน้ามีริ้วรอย แต่ดวงตาเปล่งประกายแฝงความรู้ลึก นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบ ลูกเอ๋ย ความสามารถของเจ้ายิ่งใหญ่จริง แต่โปรดอย่าโอหังเลย มนุษย์ใดจะเทียบเทพเจ้าได้ จงขออภัยเทพีเสีย ก่อนที่ภัยจะมาเยือน ทว่าคำเตือนนั้นไม่อาจทะลุหัวใจอารักเน่ เธอหัวเราะเบาๆ แล้วตอบด้วยความเย้ยหยัน ข้าไม่เกรงกลัวใคร หากอาธีน่าคิดว่าตนเหนือกว่า ข้าขอให้มาพิสูจน์ต่อหน้าต่อตา ทันใดนั้น รัศมีสีทองก็แผ่ซ่านออกจากหญิงชรา ร่างของนางเปลี่ยนกลับกลายเป็นเทพีอาธีน่าองค์จริง ผู้คนที่อยู่รอบๆ ต่างทรุดลงคุกเข่า แต่อารักเน่กลับยังยืนเชิดหน้าแม้หัวใจเต้นแรง อาธีน่ามองหญิงสาวด้วยสายตาเคร่งขรึม แต่ก็ยอมรับคำท้า ทั้งสองนั่งลงที่กี่ทอของตนเอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน ได้ยินเพียงเสียงกระสวยวิ่งผ่านด้าย เสียงตอกเบาๆของไม้ทอผ้า ราวกับเสียงหัวใจเต้นแห่งชะตากรรม อาธีน่าทอผืนผ้าที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ของเหล่าเทพ ภาพซุสผู้ครองสายฟ้า โพไซดอนผู้ก่อคลื่น และเหตุการณ์ที่มนุษย์โอหังถูกลงทัณฑ์ ลายผ้าของนางช่างสง่างาม น่าเกรงขาม อรัคเน่กลับเลือกทางตรงกันข้าม นางทอภาพที่เปิดโปงความผิดพลาดของเหล่าเทพ เรื่องของซุสผู้แปลงกายหลอกหญิงมนุษย์ เรื่องของเทพเจ้าที่เต็มไปด้วยความริษยา และความรักต้องห้ามอันปกปิดในเงามืด ลวดลายงดงามเกินบรรยาย แต่ก็เปี่ยมด้วยการเย้ยหยัน ผลลัพธ์ที่ไม่อาจปฏิเสธ เมื่อผืนผ้าถูกทอเสร็จ ผู้คนที่ได้เห็นต่างตะลึงงัน งานของอาธีน่างดงามดั่งภาพบนท้องฟ้า แต่ผืนผ้าของอรัคเน่กลับไร้ข้อบกพร่อง ละเอียดอ่อน สมบูรณ์ และมีชีวิตยิ่งกว่างานใด ถึงแม้ใจลึกๆจะยอมรับในฝีมือ แต่สิ่งที่ทำให้อาธีน่าเดือดร้านคือหัวข้อ การที่อรัคเน่กล้าเย้ยหยันเหล่าเทพเจ้า เป็นสิ่งที่ไม่อาจยกโทษให้ โทสะและโพลพินาศ อาธีน่าลุกขึ้นฉีกผืนผ้าของอรัคเน่กันขาด ด้ายหลุดกระจายเต็มพื้น เสียงขาดสะบั้นของผืนผ้าเหมือนเสียงหัวใจอรัคเน่ที่แตกสลาย หญิงสาวสิ้นหวัง น้ำตาเอ่อ เธอวิ่งหนีออกไป และด้วยความทุกข์ตรม นางคิดสั้น หวังจะจบชีวิตตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงความอับอาย คำสาปแห่งนิรันดร์ แต่ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ อาธีน่าก็หยุดเธอไว้ เทพีตรัสด้วยเสียงเย็นชา เจ้าไม่อาจหนีจากโชคชะตา เจ้าจะยังคงทอผ้าต่อไป แต่จะไม่ได้อยู่ในร่างมนุษย์อีกแล้ว แล้วอรัคเน่ก็ถูกสาป ร่างของเธอหดเล็ก แขนขาแปรเปลี่ยนเป็นขาหลายคู่ เรือนร่างงดงามกลายเป็นสิ่งเล็กจ้อย เธอกลายเป็นแมงมุมตัวแรกของโลก นับแต่นั้น ทุกใยที่แมงมุมถักทอ คือเครื่องเตือนใจถึงหญิงสาวผู้โอหัง ผู้ที่กล้าท้าทายต่อเทพเจ้า ตำนานของอรัคเน่ถูกเล่าขานสืบต่อมา เพื่อเตือนมนุษย์ถึงอันตรายของความโอหัง และเพื่อบอกว่า แม้ความสามารถจะยิ่งใหญ่เพียงใด หากไร้ซึ่งความถ่อมตน ก็อาจนำไปสู่ความพินาศ